ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้มีจิตเป็นกุศล ร่วมบริจาคทรัพย์ สร้างซุ้มประตู วัดโคกตะเคียนงาม ตำบลทุ่งพระยา อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราสาธุ
ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรัตตา ตลอดกาล
เอาถวายเลยถวายเลย ถวายเลยถวายเลย สาธุสาธุเลย ครับกฐินเป็นบุญใหญ่บ้านโคกตะเคียนงามเราถือว่าเป็นบุญใหญ่จริงๆเลยนะครับ ก่อน หยิบเย็บ
ขอผลบุญในครั้งนี้จงหนุนนำให้ทุกท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขตลอดไปสาธุ